นะ สวัสดีครับ ผมนันทวัฒน์ พระเครือพันธ์ครับ จากบริษัทแพรสวรรค์แฟมิลี่ วันนี้เราได้มีโอกาสมาที่แมคโดนัลล์สาขาเซียร์รังสิต
ครับผม
เราที่บริษัทวันนี้นะฮะเรามีโอกาสอันดีที่ได้มีโอกาสรับใช้แมคโดนัลล์
ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์ชื่อ Fat and Germ Destroyer ก็คือ
ครับผม
มันจะทำลายไขมันและก็ฆ่าเชื้อ วันนี้ระบบที่มาติดตั้งวันนี้นะครับผู้จัดการครับ
ครับ
จะใส่น้ำยาเนี่ยเข้ามาในระบบท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วต่อไปนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เรียนผู้จัดการนี้ครับ
ว่า
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ต้องให้น้องตักก็ได้
อ๋อไม่ต้องตักก็ได้เหรอครับ
ครับ ไม่ต้องตักก็ได้ ผมถ่ายบันทึกไว้เนี่ยกำลังจะบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราไปสาธิตให้กับฝ่ายช่างของแมคโดนัลล์คุณศักดิ์สยาม โดยให้คุณเจฟเป็นคนดูแล
อ๋อครับ
เราไปลองที่สาขาเก่าที่สุดคือสาขาอมรินทร์พลาซ่า
ครับ
เป็นเวลาหนึ่งเดือน ล็อกเลยห้ามเปิด
อืม
จริงๆที่นั่นนะถ้าไม่ตักวันหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ตักหนึ่งวันเนี่ยไขมันจะปลิ้นล้นหมดเลยครับ
ใช่ครับจะหนามาก
นะฮะแต่หนึ่งเดือนเต็มๆครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องตักเลย แล้วเปิดมาไม่มีกลิ่น
ครับ
น้ำใส เพราะฉะนั้นระบบนี้นะครับ เราได้มาติดตั้งเป็นอย่างเป็นทางการนะวันนี้ไม่ได้เป็นการทดสอบนะฮะ วันนี้ไม่เป็นการทดสอบ วันนี้สำนักงานใหญ่สั่งให้เรามาติด
ติดตั้งจริงเลยนะครับวันนี้
ติดตั้งจริงนะครับ ก็เลยกล่าวเป็นผู้จัดการว่าเอ่อถ้าผู้จัดการอยากจะรู้ว่าจริงไม่จริง
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยประมาณเจ็ดวันครั้งเราจะมาดู แต่รบกวนผู้จัดการช่วยร่วมมือกับเราทดสอบหน่อยครับว่าอย่าตัก
ได้ครับได้ได้
นะ
โอเคครับได้ครับ
นะครับ ครับเราจะดูกันครับในสัปดาห์หน้าเรามาดูกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ได้ครับครับเจ๋งจริงอันนี้เจ๋งจริง
ก็เราไปลองที่อมรินทร์